ชาวบ้านบางระจันเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในฐานะแบบอย่างของคนไทยที่มีความกล้าหาญความสามัคคีความรักชาติรักแผ่นดินแม้ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าชาวบ้านบางระจันมีจริงหรือไม่แต่จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทยก็มีการกล่าวถึงชาวเมืองในแถบลุ่มแม่น้ำน้อยแถวเมืองวิเศษชัยชาญสุพรรณบุรีสิงห์บุรีสังขบุรีที่รวมตัวกันตั้งค่ายบ้านบางระจันหรือบางระจันเพื่อต่อสู้และป้องกันตนเองจากทัพอังวะของเนเมียวสีหบดีที่ยกทัพเข้ามาทางเส้นเชียงใหม่ซึ่งหากจะเข้าตีหัวเมืองตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ต้องเดินทัพผ่านเส้นทางหรือพื้นที่ตรงนี้ก่อนนอกจากนี้พื้นที่แถวนี้ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวเปลือกเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลี้ยงดูชาวพระนครจึงเป็นที่หมายตาของทัพพม่าที่มุ่งปล้นสะดมเสบียงทหารเพื่อนำไปบำรุงทัพชาวบ้านบางระจันรวมพลังต้านทานทัพพม่าได้หลายครั้งแต่ศึกนี้กองทัพพม่าจัดเต็มทั้งในแง่กำลังคนอาวุธยุทโธปกรณ์ชาวบ้านเลยขอความช่วยเหลือหยิบยืมปืนใหญ่จากอยุธยาแต่อยุธยาปฏิเสธและส่งพระยารัตนาธิเบศรออกไปช่วยเรี่ยไรทองสำหรับใช้หล่อปืนใหญ่ที่บ้านบางระจันจำนวนสองกระบอกแทนทว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟสุดท้ายชาวบ้านบางระจันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อมาค่ายบ้านระจันได้กลายสภาพเป็นฐานทัพของอังวะสำหรับใช้ในการตีกรุงศรีอยุธยาอีกฐานทัพหนึ่ง